ไป
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาแล้ว เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็มาแล้ว ขอบคุณครับตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วมันไม่เคย
ต้องตื่นเต้นนะ
ไม่ไม่
ไม่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ไม่เคยมาอย่างนี้ อะไรครับ ไอ้มา มาซ้อมไอ้เป่ายาง
โอ้ย นะ สู้
เจอกันนะเจอกันเดี๋ยวกลับไปแปลงโฉมก่อน
สู้ๆนะลูก หล่อๆเลยนะ
เออ
หล่อๆเลยนะ
ครับผม
นี่นุกธนาดลหรือกิตติแมนดาวเนี่ย
นี่
ฝนตกอีกแล้ว
พี่กิตหล่อมาก
ไอ้ยับไปกล้องคอยเนี่ยรถจอดไม่ได้รถจอดไม่ได้
โอ้โห พี่กิตหล่อมากเลยค่ะ
ไปไปเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาก่อนโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันไว้เจอกันนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย
ที่
โอเค นี่คือ พี พี เอ็ก ซี มาจองคิวครับทุกคน ดูดิ ไอ้เขียนชื่อนกไว้
ใช่
แล้วก็เดินเขาเขาด่าด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปตามก่อน